นะน้องนะ
แป๊บนึงค่ะ
อันนี้มันจะเป็นการขัด
ได้
ขัดขวางการปฏิบัติหน้าหรือเปล่า
ใช่ใช่
แต่เขา นะบอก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 ทางผู้บังคับบัญชาหน่อยว่าพี่มาส่งหมายเรียก เออนะไม่งั้นมันจะเป็นการขัดขวางการปฏิบัติงานเจ้าที่นะ ขอบคุณครับ
จากกรณีที่คณะพนักงานสอบสวนคดีเว็บพนันออนไลน์มอบหมายสน.ทุ่งสองห้องนำหมายเรียกพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผบตรที่บ้านพักเพื่อรับทราบข้อกล่าวหาฟอกเงินในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมนี้นั้น ที่บริเวณหน้าหมู่บ้านซอยวิภาวดี หกสิบ ซึ่งเป็นบ้านพักของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์มีรถตำรวจสน.ทุ่งสองห้องสองคันพร้อมกับตำรวจจำนวนห้านายโดยมีหัวหน้าพนักงานสอบสวนนำหมายเรียกเดินทางมาและต้องมาติดต่อกับรปภ.หมู่บ้านเนื่องจากเป็นหมู่บ้านส่วนบุคคล โดยชุดพนักงานสอบสวนแจ้งกับรปภ.ว่าเป็นพนักงานสอบสวนจะนำหมายเรียกเข้ามาที่บ้านแต่ทางรปภ.ได้ขอดูหมายเรียกก่อนซึ่งทางตำรวจไม่สามารถให้ดูได้โดยรปภ.ก็ไม่อนุญาตให้เข้าไปและติดต่อไปยังผู้จัดการหมู่บ้านและหัวหน้าของฝ่ายรักษาความปลอดภัยซึ่งในสองครั้งแรกทางหมู่บ้านยืนยันว่าไม่อนุญาตให้เข้าไปและจะต้องแสดงหมายเรียกให้ดูก่อนด้านเจ้าหน้าที่ชี้แจงกลับว่าเป็นพนักงานสอบสวนจะนำหมายเรียกเข้ามาพี่มาปฏิบัติหน้าที่หากไม่อนุญาตให้เข้าไปก็จะเป็นการขัดขวางการปฏิบัติหน้าที่เช่นกันโดยตำรวจได้ขอดูบัตรของรปภ.คนดังกล่าวด้วยและทางรปภ.คนดังกล่าวเร่งไปพูดคุยกับผู้มีอำนาจในการอนุญาตอีกครั้งจากนั้นรปภ.ได้มีการโทรศัพท์แจ้งไปยังหัวหน้าและทางหัวหน้าได้ขอคุยโทรศัพท์กับตำรวจคนดังกล่าวทำให้เป็นการเจรจากันรอบที่สามเมื่อมีการพูดคุยเจรจากันเสร็จทางรปภ.จึงขอให้ตำรวจแลกบัตรก่อนจะอนุญาตเข้าไปภายในพื้นที่ใช้เวลาเจรจากันทั้งหมดนานกว่า ยี่สิบสอง นาทีจากนั้นรถตำรวจสน.ทุ่งสองห้องทั้งสองคันจึงขับเข้าไปภายในหมู่บ้านโดยมีรปภ.ขี่รถจักรยานนำรถกระบะทั้งสองเข้าไปในหมู่บ้านด้วยทั้งนี้ภายในหมู่บ้านดังกล่าวไม่อนุญาตให้สื่อมวลชนเข้าไปในพื้นที่แต่อย่างใดด้านพันตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติระบุว่าตนเองทราบแล้วว่าวันนี้ทางตำรวจสน.ทุ่งสองห้องได้เดินทางมาส่งหมายเรียกแต่วันนี้ตนไม่อยู่และต้องดูก่อนว่าเป็นหมายอะไรและมีการสอบสวนโดยชอบหรือไม่ถ้าเป็นการสอบสวนโดยมิชอบการออกหมายเรียกก็เป็นการออกโดยมิชอบดังนั้นการรับหมายเรียกนี้ก็ต้องดูว่าเป็นการสอบสวนโดยชอบด้วยหรือไม่และวันนี้มีลูกน้องของตนอยู่ที่บ้านซึ่งลูกน้องไม่สามารถรับหมายเรียกแทนได้เพราะตามกฎหมายจะต้องส่งต่อตัวเองลูกน้องรับแทนไม่ได้ดังนั้นวันนี้จึงไม่มีการรับหมายเรียกโดยในวันอังคารที่ สิบเก้า มีนาคมตนจะให้ทนายความแถลงข่าวและจะแจ้งเวลาให้ทราบอีกครั้ง ด้านนายณัฐวิทย์เนติจารุโรจน์หนึ่งในทีมทนายความของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานกล่าวว่าวันนี้ตนเพิ่งทราบข่าวว่ามีการนำหมายเรียกเข้าไปแสดงต่อพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์จากสื่อโดยตนกำลังจะเดินทางไปประชุมร่วมกับทีมทนายคนอื่นๆในช่วงบ่ายวันนี้ซึ่งการประชุมดังกล่าวมีกำหนดไว้อยู่แล้วว่าจะมีการแถลงข่าวในวันอังคารที่ สิบเก้า มีนาคมด้านพันตำรวจเอกชิษณุพงศ์สุริยานนท์ผู้กำกับสน.ทุ่งสองห้องเปิดเผยว่าวันนี้พนักงานสอบสวนสน.ทุ่งสองห้องมีหน้าที่นำหมายเรียกไปมอบให้กับพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผบตรแต่เนื่องจากในบ้านมีแค่ลูกน้องอยู่เจ้าตัวไม่อยู่ทำให้พนักงานสอบสวนต้องนำหมายเรียกกลับไปและทำบันทึกรายงานพนักงานสอบสวนเจ้าของคดีตามขั้นตอนซึ่งหลังจากนี้ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของพนักงานสอบสวนเจ้าของคดีว่าจะให้ท้องที่นำหมายเรียกไปส่งอีกเมื่อไหร่เนื่องจากสน.ทุ่งสองห้องมีหน้าที่เพียงรับเรื่องและให้ส่งเท่านั้นส่วนในการดำเนินการส่งหมายสามารถทำได้จะกี่ครั้งก็ขึ้นอยู่กับพนักงานสอบสวนเจ้าของคดี